บทที่เจ็ดสิบแปดในห้วงแห่งความตาย นำเก่งวิเต่าเจ็บแปลปลาบที่ทรวงอกดังถูกค้อนมากมากระหน่ำใส่ ทั้งนี้เพราะตังหึงเองได้รับการช่วยเหลือจากจอมขโมยผู้ชายดอกเมยเป็นสัญลักษณ์จึงฟื้นฟูพลังฝีมือแล้ว ยังดีที่สวมใส่ผู้สิทธิ์ใจไหมฟ้าอยู่จึงไม่ถึงกับบาดเจ็บบอบช้ำอย่างสาหัสกะเรียนในหมู่เมฆตังหึงเองตวาดว่าเราขอบทขยี้เจ้าผู้ชั่วช้าสามานให้แหลกลานร่างทาโถมใส่น้ำเก่งวิเต่า สองมือสะบัดจู่โจมซ้ำเติมอย่างเกลี้ยกล่อมน้ำเก่งวิเต่าแตกตื่นสงสัยเหลือประมาณแต่สภาพความจริงไม่อนุญาตให้ขบคิดมากความ พุดลุกขึ้นทะลันหลบมาด้านข้างกล่าวอย่างร้อนรนว่า ผู้อาวุโส จดจำผู้เยาว์ไม่ได้แล้วหรือกะเรียนในหมู่เมฆต่างหึงเองพอจู่โจมพลาดผิดร่างได้หมุนขวับกระนำฝ่ามือใส่เป็นคำรบสามไม่สนใจวาจาของน้ำเก่งวิเต่าแม้แต่น้อย น้ำเก่งวิเต่าชะไนเลยกล้าตีโต้ใช้วิชาท่าร่างหลบเลี่ยงพันประวัตินึกถึงวาจาของเทพมังกรเหินฟ้าสภาพของเท่าแซ่ตังหึงตอนนี้เลวร้ายยิ่งกว่าเสียชีวิตไปแล้ว แสดงแน่ชัดตังหึงเองคงถูกฝ่ายตรงข้ามลอบประทุษร้ายจนแปลเปลี่ยนจากเดิมอย่างสิ้นเชิงแต่ฝ่ายตรงข้ามใช้วิธีใดเรา ขณะขบคิดตังหึงเองจู่โจมมาอีกสามฝ่ามือ นำเก่งวิเต่าจำต้องขยับกายหลบหลีกพร้อมกับขบคิดขึ้น หากปล่อยให้สถานการณ์ดำเนินสืบไปเยี่ยงนี้ย่อมมิใช่วิธีการอันประเสริฐได้แต่สยบอีกฝ่ายไว้ก่อนจากนั้นหาทางตรวจตราดูอาการว่าอีกฝ่ายเป็นไรแล้ว พอได้คิดจึงส่งเสียงกล่าวว่าขอล่วงเกินแล้ว ร่างสะอึกปราดเข้าหาดังสายฟ้าฝ่ามือซ้ายฟาดหลอกล่อตังหึงเองตวัดมือขึ้นต้านรับ นิ้วชี้นิ้วกลางข้างขวาของน้ำเก่งวิเต่าจึงประกบขึ้นจี้ไปโบกก็เรียนในหมู่เมฆตังหึงเองแสดงว่าส่วนสมองเสื่องซึมเศร้าปฏิกิริยาไม่ปราดเปรียวมีอาจหลบเลี่ยงจากท่าดัชนีจุดชาถูกจี้สกัดไว้ร่างสายงวนเงินล้มฟุบลงนำเก่งวิเต่าครุ่นคิดขึ้นทางที่ประเสริฐสมควรพามันออกจากคุกใต้ดินจากนั้นค่อยๆตรวจตราดูอากาศ ดังนั้นก้มกายลงรวบร่างตังหงเองหนีบไว้ซอกแขนก้าวเท้าไม้ออกจากห้อง ทันใดเสียงระเบิดดังกึกก้องกัมปนาทคุกศิลาทั้งหลังสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง นำเก่งยุเต่าแตกตื่นจนควันนี้ดีฟองนี่เป็นเรื่องราวใด ไม่ทันมีปฏิกิริยาใดกลิ่นดินระเบิดเหม็นไหม้ ก็คละคลุ้งมาจากนั้นเศษหินดินทรายปลิวกระจายอบอวลไปทั่วคบเพลิงที่เบื้องนอกดับวูบจนหมดสิ้นอุโมงค์ใต้ดินมืดสนิทยื่นมือออกไม่เห็นนิ้วบนฝ่ามือ นำเก่งวิเต่ายืนเสื่องซึมตะลึงลานเนินนานให้หลังจึงระงับควันอันแตกตื่นได้ นำเก่งวิเต่าลองเคลื่อนฝีเท้าไปเบื้องหน้า มือข้างหนึ่งยื่นออกคลำเปปะ จากการลูบคลำสัมผัสต้องคร่ำครวญในใจอย่างหวนหวย ที่แท้อุโมงค์ใต้ดิน ได้ถล่มทลายลง ศิลาและดินโคลนได้ปิดสกัดทางออกจนอับตันลงเหลือที่ซึ่งให้ตนยืนหยัดทรงกายได้เพียงห้องหลังหนึ่ง นี่นับเป็นเคราะห์กรรมอันมหันต์แต่ก็นับว่าชะตาไม่ถึงขาด หากแม้นห้องคุมขังของกระเรียนในหมู่เมฆพังทลายลงด้วยทั้งสองก็ต้องถูกฝังทั้งเป็น แต่เช่นนี้เปรียบกับการถูกฝังทั้งเป็นจะมีอันใดผิดแผกไป อุโมงค์ใต้ดินเป็นทางออกจากสถานที่นี้ ขอเพียงมีช่วงใดระเบิดพังทลาย แม้เทพยดาก็อยากจะดิ้นรนหลุดพ้น ในสภาพเช่นนี้ผลสุดท้ายคงต้องปราศจากอากาศหายใจหิวโหยกระหายจนเสียชีวิตมีมีทางออกจากที่กักกันได้ เป็นผู้ใดระเบิดอุโมงค์สายนี้ย่อมเป็นชายฉกรรจ์ที่ได้รับการปลดปล่อยผู้นั้น นำเก่งวิเต่านับว่าถูกมันแว้งกัดชัดๆนำเก่งวิเต่าทั้งข้างแค้นทั้งสำนึกเสียใจ แต่นั่นจะมีประโยชน์ใด ทุกสิ่งล้วนสายเกินการแล้ว หวนนึกถึงสภาพการถูกปิดตายมีมีทางกลับออกไป ผลสุดท้ายต้องเสียชีวิตอย่างทนทรมาน อดบังเกิดความประวันพลั่นพึงไม่ได้ และแล้วสิ่งที่อุบัติติดตามมา คือความท้อแท้ทอดอะไรในชีวิตนำเก่งวิเต่า เคยตกอยู่ในห้วงความตายมามากครั้งแต่ครานี้คล้ายดังท้อแท้สิ้นหวังกว่าทุกครั้งกระทั่งความหวังที่คิดให้บังเกิดปรากฏการปาฏิหาริย์ก็ไม่มี นำเก่งวิเต่าวางร่างตังหึงเองลงกระแทกกายนั่งลงกับพื้นไม่คำนึงถึงเรื่องราวใดทั้งสิ้นทั้งนี้นึกไปก็ไร้คุณค่าความหมาย มีแต่รามือรอมรณะ ชะตาชีวิตนับเป็นสิ่งที่ยากจะยังคำนวณได้ผู้ใดคาดคิดว่า ขณะที่ ปรับปรากฐานสาพันธ์สำเร็จใครจะทวงถามหนี้โลหิต กลับต้องมาจบชีวิตด้วยอุบัติเหตุไม่คาดหมาย สำหรับกับคนที่อยู่ในภาวะการสิ้นหวังความรักความแค้นความขมขื่นความรู้สึกเหล่านี้ล้วนสูญสิ้นความหมายไปพร้อมกัน กาลเวลาคล้ายดังหยุดชะงักลงที่จุดใดจุดหนึ่ง ไม่มีสิ่งใดที่เรียกว่าอนาคตการอีก ความหิวโหยกระหายเริ่มคุกคามน้ำเก่งวิเต่า เรื่องนอกกายอื่นใดตนไม่ไปนึกถึง แต่ความรู้สึกที่ร่างกายได้รับตนไม่อาจไม่มีปฏิกิริยา เนื่องจากนั่นเป็นสภาพความจริง ในยามท้อแท้สิ้นหวังความหิวกระหายยิ่งกำเริบรุนแรงมีนานให้หลัง ก็ถึงขั้นที่แทบไม่อาจทนทานรับได้ หลายครั้งคราที่นำเก่งวิเต่า คิดอัตตวินิบาตกรรมตัวเองแต่สัญชาตญาณของการรักชีวิตได้ก่อกลุ่มจิตใจของตนไว้อย่างแนบแน่นจนยากตัดใจลงมือ มาดแม้นจากสภาพที่เกิดขึ้น มีมีทางรอดชีวิตเด็ดขาดแต่หากจะให้กระทำการจบชีวิตตัวเองนั้นยากจะทำได้การรักชีวิตเป็นสันดานดั้งเดิมของมนุษย์ทุกรูปนาม ร่างกายเริ่มรู้สึกชาด้าน นี่แสดงว่า เวลาผ่านไปอย่างยาวนานยิ่งแล้ว ทันใด นำเก่งวิเต่า สังเกตพบสภาพความจริงประการหนึ่ง ตามเหตุผล ยามอยู่ในห้องใต้ดินที่ปากทางถูกปิดตัน เวลาพอนานไป ลมหายใจย่อมติดขัดลำบาก แต่ ตนเองกลับไม่มีความรู้สึกเช่นนั้นหรือว่ามีช่องระบายลมแห่งใด นำเก่งวิเต่ากระโดดปราดขึ้นมา การสังเกตพบครานี้มีผิดกับพบเห็นแสงรำไรในความมืดมิดนำเก่งวิเต่า เริ่มลูบคลำสัมผัสซอกมุมทุกแห่งร่องรอยทุกรอย ใช้จมูกไปสูดดมว่ามีแห่งใดที่มีอากาศถ่ายเทเข้ามา แต่สุดท้ายกลับสิ้นหวัง แต่การที่อากาศภายในห้องไม่อึดอัดเป็นสภาพความจริงอันแน่ชัด นี่มีอาจไม่มีสาเหตุนำเก่งวิเต่าคบคิดอย่างหนักหน่วง ในที่สุดฉุกคิดถึงเพดานห้องเบื้องบน ดังนั้นนำเก่งวิเต่าหิวกายขึ้นไปอย่างเข้มชาสองมือคลำเปปาก พอกระทำเป็นครั้งที่สอง ทันสัมผัสถูกรอยแตกกว้างใหญ่แห่งหนึ่ง ตนอาศัยรอยแตกนั้นเป็นที่ยึดเกาะเวียงร่างขึ้นไป ใช้ปลายเท้าแตะกับเพดานแนบกายติดอยู่ตุดจิ้งจก จากนั้น จมูกสูดดมแรงๆจริงดังคาดหมายปรากฏอากาศบริสุทธิ์ถ่ายเทเข้ามา นำเก่งวิเต่าปิติยินดีแทบคุ้มคลั่ง นี่ไม่ผิดกับ ปรากฏการปาฏิหาริย์โอกาสมีชีวิตรอดกลับมาเยือน นำเก่งวิเต่าและเลี้ยวร่างลงสู่พื้นขบคิดขึ้นช่องแตกนี้เพียงถ่ายเทอากาศเข้ามาได้ หากจะอาศัยเป็นช่องทางทะยานขึ้นไป จำต้องมีการปฏิบัติการ ความปลาปลื้มยินดีไม่คาดคิด ทำให้นำเก่งวิเต่าร่างสั่นระริกมือเท้าปั่นป่วนเป็นพลวัน นำเก่งวิเต่าคิดแล้วคิดอีกนอกจากใช้กำลังภายในทลายเบื้องบนก็ไม่มีหนทางอื่นอีก แต่นั่นต้องเสี่ยงกับการที่ห้องศิลาจะพลอยพังทลายลงกลบฝังร่างนำเก่งวิเต่าทั้งเป็น ความเย้ายวนของการมีชีวิตรอดทำให้นำเก่งวิเต่าตัดสินใจมิอาจไม่เสี่ยงอันตรายหากแม้นมีหนทางทะลวงขึ้นสู่พื้นดินเท่ากับช่วยชีวิตของตัวเองและกระเรียนในหมู่เมฆหึงเอง ไม่เช่นนั้นจะมีคนถูกกลบฝังร่วมกันถึงสองคนดังนั้นนำเก่งวิเต่าย่อกายลง แงนหน้าขึ้นยืนหยัดมั่นสะบัดฝ่ามือทั้งสองผลักกระแทกขึ้นไปโครมเสียงระเบิดดังสะท้านหูแทบแตกทำลาย เศษหินดินทรายร่วงพร่างพรู ทำให้นำเก่งวิเต่ายากจะลืมตาได้รู้สึกว่าบนร่างถูกก้อนหินกระแทกกระทันใส่หลายครา นำเก่งวิเต่าข่มสติให้เยือกเย็น จากนั้นลืมตา ให้ นี่เป็นเสียงอุทานจากดวงใจ เพดานเบื้องบนถูกทะลวงทลายเป็นช่องใหญ่แสงอาทิตย์อันเจิดจ้าสาดพุ่งออกมา จากความหนาของริมขอบช่องใหญ่ดูออกว่าห้องนี้ห่างจากพื้นดินเบื้องบนเกือบสองวา เมื่อก้มศีรษะลงมอง และเห็นกระเรียนในหมู่เมฆต่างหึงเองร่างมอมแมมด้วยดินทราย ดังนั้นก้มกายลง รวบร่างมันขึ้น หนีบไว้ซอกแขนดังเดิม หากแม้นช่องที่พังทลายกว้างขึ้นกว่าเดิมอีกหลายเสีย นำเก่งวิเต่าและต่างหึงเองก็ต้องถูกฝังทั้งเป็นแน่นอน เนื่องจากก้อนหินและดินทรายทั้งมวลจะถล่มทลายลงมากระแทกกระทันร่างจนแหลกเหลว อีกครั้งหนึ่งที่นำเก่งวิเต่ารอดพ้นจากห้วงความตายนำเก่งวิเต่าทีบเท้าพุ่งขึ้นไปและเลี้ยวเฉียงเฉียงลงหยุดยั้งกับพื้นและเห็นหมู่ตึกเรียงรายอยู่เบื้องหน้า แงนมองท้องฟ้าเห็นเป็นเวลาใกล้เที่ยงหวนนึกถึงตอนบุกเข้าสำนักสาขาแห่งนี้เป็นเวลาหลังเที่ยงพอดี แสดงว่าตนเองถูกกักกันมาหนึ่งวันหนึ่งคืนแล้ว นำเก่งวิเต่าพุ่งปราดกลับเข้าสู่หมู่ตึก แต่ทุกแห่งหนรกร้างวังเวง แสดงแน่ชัดเหล่าบริวารประจำสำนักสาขาที่หลงรอดชีวิตพากันหลบหนีจากไปแล้ว ชั่วพริบตามาถึงที่ซึ่งประมือกับเทพมังกรเหินฟ้าและพวกก็ไม่พบเห็นซากศพ คาดว่าถูกเก็บกวาดไปกลบฝัง นำเก่งวิเต่าจึงเนียบร่างตั้งหึงเองพุ่งกายออกจากที่ตั้งสำนักสาขามีขานร่างเพิ่งพ้นประตูใหญ่มากลางอากาศแว่วเสียงคุ้นหูดังมาว่าเด็กน้อยตั้งหึงเองเป็นไรแล้วนำเก่งวิเต่าพอฟังสร้างความยินดียิ่งนัก ทั้งนี้เพราะนั่นเป็นซุ้มเสียงจอมขโมยผู้ชายดอกเหมยเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวดังนั้นกล่าวว่าผู้อาวุโสก็รุดมาถึงเมืองซิมเอียงด้วยหรือเล่าหูบังเอิญผ่านทางมาพบว่าศิษย์สำนักสาขาพักมังกรทองกระจัดกระจายไปคนละทิศละทางคาดว่าคงเกิดเหตุการณ์ใดขึ้น จึงเฝ้าจับเจ้าโรในดงสนเรียนผู้อาวุโสผู้เศร้าแซ่ตังหึงคล้ายดังถูกวิชาชั่วร้ายได้ทำร้ายกลับจดจำผู้เยาว์มิออกและจู่โจมใส่ผู้เยาว์ด้วยจอมขโมยลึกลับนั้นอุทานว่ามีเรื่องเช่นนี้หรือถูกแล้วผู้อาวุโสตังหึงเองประกายตาแตกซ่านท่าทีเสื่องซึมเศร้าแต่ผู้เยาว์มิทราบสาเหตุของอาการหรือมันถูกตัวยาทำลายความทรงจำจนสมองประสาทปั่นป่วนเลอะเลือนน้ำเก่งวิเต่ากล่าวเสียงสั่นสะท้านว่าเป็นไปได้หรือเป็นไปได้อย่างยิ่งในวงนักเลงยุคนี้ก็มีผู้ชายตัวยาดังกล่าวด้วยผู้ใดหรือพูดพบกำสรวน จบบทที่เจ็ดสิบแปด